สวัสดีจ้า อยู่กับสมรชาแนลวันนี้ก็มากินอยู่ร้านโจ๊กร้านก๋วยจั๊บนะคะ FC 2 ปีแล้วนะคะ ไม่ได้มาที่นี่นะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมานะคะนี่ ก็มากินข้าวนะคะ มีโจ๊ก มีก๋วยจั๊บนะคะ ร้านประจำร้านเดิมนะคะ ร้านนี้ทำอร่อยมากนะคะ อยู่ใกล้ๆศาลนะคะศาลมุกดาหารนะคะ อยู่ข้างหลังศาลมุกดาหาร เข้าไปซอยตรงนี้ก็จะเข้าไปหน้าศาลนะคะ FC ก็จะน่าทานมากนะคะ ก็จะมีหมู จะมีกระทะขนมปังกระทะด้วยนะคะ ก็มีขนมปังนะคะ มีไข่มีหมูกระทะด้วยนะคะ มีหลายเมนูนะคะ ใครอยากกินก็มาได้เลยนะคะ อยู่เส้นอันนี้ถนนนี้
ไปเทศบาลเมืองมุกดาหารค่ะ
ทางเทศบาลไปมุกดาหารนะคะ อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆศาลเลย เพราะว่าเราก็จะมาศาลพรุ่งนี้เนาะ เราก็จะมาให้กำลังใจคุณลุงพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้วันที่ 13 นะคะ คุณลุงก็เดินทางมาที่ศาลมุกดาหารนะคะ
แม่ค้าขอไข่พะโล้หน่อยนะคะ
นี่นะคะ แม่ค้าสวยนะคะนี่2 ปีแล้วนะคะที่ยังไม่ได้มาที่นี่ <laughs> ก็แต่ก่อนมาบ่อย <laughs> ใช่มากินแต่ที่นี่เลยนะคะก่อนมาบ่อยมากนะ FC นี่ร้านแม่ค้าสวยนะคะนี่มาบ่อยมากแต่ก่อนนี่2 ปีแล้วเราเพิ่งได้มาอีก มากินอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาก็ยังไม่ลืมนะคะ เพราะว่าทำอร่อยนะคะมีลูกชิ้นมีก๋วยจั๊บมีข้าวต้มด้วยนะคะ FC นี่นะคะ FC นะ ก็ประมาณนี้นะคะ FC ก็มาบ่อยมาก โจ๊กก็จะอร่อยขึ้นชื่อเลยนะคะ โจ๊กที่นี่นะคะ อร่อยมากนะคะ
น้องจูมาแล้วเอากิน
ครอบครัวได้ถ่ายรูปกับโสมด้วยนะคะ ครอบครัวเจ้าของร้านได้ถ่ายรูปกับคุณโสมสวลีนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรุงก็น่ากินแล้วนะคะ FC โอเค มากินน้ำกันดีจ้าแซ่บๆนี่นะคะน่ากินมากเลย อร่อย
ไป แล้วก็วันเองไปอย่าได้ถึงไหน ไป
ตั้งเลยวันนี้วันใหม่ ตั้ง
อร่อยมาก
ธรรมดาอยู่ วัดยังไงกับที่เก่า
มีหมูเด้ง
ธรรมดาคนเรามันก็ต้องเป็นวันเกิด เกิดจากความลูกนะวันเกิดลูกหน้าที่จักคุณแม่เนาะ
อร่อย มาให้กำลังใจลุงป้า
ลูกต่อแม่แม่ต่อลูก
ตอนนี้ลุงป้ากำลังเดินทางมา
วันเกิดลูกบอกว่ามีความสุขไปหาหมด
พรุ่งนี้เราก็จะได้รู้กันนะคะ เจอกันหน้าศาลนะพรุ่งนี้นะคะ มีหมูเด้งอร่อย อากาศร้อนมาก ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวกินเสร็จออกไปห้างโรบินสัน
เลือกเดินทางประเทศ โอ้โห
เสือพาไปกับแอนกำลังเดินทางมานะคะ แต่ลุงป้าเดินทางมาก่อน เพราะว่าลุงป้าต้องไปรับทนาย อาหารเช้าวันนี้กินก๋วยจั๊บ ทุกทีจะกินข้าวต้ม
เบียดขนาด
กินโจ๊ก มีโจ๊กมีข้าวต้ม แต่วันนี้ไม่กิน อร่อย แซ่บ
เดี๋ยวนี้เขาขายแล้ว อ่า
มีไข่ด้วย มันแซ่บมันแซ่บ น้ำซุปอร่อย น้ำซุปแซ่บ
ร้อนมาก
อากาศร้อนจริงๆร้อนอย่างนี้ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน ก็เลยว่าจะออกไปลงศาล
ร้อนมาก
ถ้างั้นมันไม่มีที่อยู่ มันร้อน ไปเดินเล่นลงศาล
เดินเข้าผิดร้าน
Very hot ใช่ไหม
ว่าจะไปเขาร้านเกียงนะ เนี่ยเขาหนีซื้อไปเขาไปเขากันแล้วไม่แง่แอร์
อร่อย
บอกป้าพี่ออกแอร์เลยเนาะ
ไม่ได้ปรุงอะไรมากมายนะ
เขาร้านเกียงนี่
เพราะว่ามันอร่อย
ว่า
ถ้าตอนเช้าเนี่ยคนเยอะ ก็มากินโจ๊กกัน
เขาที่ร้าน
น้ำซุปจะหอม คิดถึง2 ปีที่แล้วนั่งรถแบบนี้ไปตลาด นั่งไปตลาด นั่งไปตลาดริมโขง ที่ไทยลาว ตลาดริมโขงไทยลาว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ